สวัสดีค่ะพบกับช่องข้าวหอมลั๊นลาจะพามาดูข้าวหอมพามาดูเขาตกหมึกกลับมาดูวิวบรรยากาศทะเลนะคะ
โอ้วันนี้ได้มาเที่ยวทะเลเหรอคะ
ค่ะ
โอ้เป็นเที่ยวทะเลครั้งแรกใช่ไหม
ค่ะ
โอ้มีบรรยากาศหลายอย่างบรรยากาศตกปลาตกหมึกเดี๋ยว ให้ข้าวหอมไปสัมผัสน้ำทะเลดูซิจะเป็นยังไงป่ะ
ค่ะ
ดูซิ น้ำทะเลเป็นยังไงลักษณะน้ำทะเล
น่าจะเค็ม
น่าจะเค็มไหนลองชิมดู ลองสัมผัสดูซิ
มันเกาะอยู่นี่อะไรเนี่ย
ไหนไหนเออเออเออลองดู ไหน <laughs> เป็นยังไงรสชาติ
เค็มมากเลย
เค็มมากเลย เหมือนเรากินเกลือไหม
เหมือนแต่เค็มกว่าอีก
เออ เค็มกว่าเกลืออีกจะได้บอกเพื่อนๆที่ยังไม่เคยมาทะเลนะได้มาสัมผัส
ค่ะ
ไหนมีบรรยากาศตกปลาด้วยเนี่ยค่ะ ตกปลาหรือตกหมึกคะ ตกหมึก <laughs> ใช้เหยื่ออะไรคะน่ะ โอเคตอนนี้ข้าวหอมพักที่ไหนนะ
อืม เออไม่รู้
ที่เอาที่แสมสารที่สัตหีบนะ
แต่แม่สาร
เพราะว่าวันนี้เดี๋ยวมาทะเลมาทำอะไรอ่ะ
มาพาพี่มาฝึกงานค่ะ
โอ้พี่มาฝึกงานที่สัตหีบข้าวหอมก็เลยได้โอกาสมาเที่ยวทะเลเป็นครั้งแรกดีใจไหมคะ
ค่ะ ดีใจมาก
เออตื่นเต้นเมื่อคืนนอนที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
โอ้นอนหลับฝันดีไหม
พอดีค่ะ
เออตรงนี้มันจะไม่ใช่เป็นหาดให้เล่นเดี๋ยวเราจะไปเล่น
เรา
ที่หาดอื่นเนาะ
ไป ใช่
เดี๋ยวข้าวหอมกินข้าวแล้วเปลี่ยนเสื้อผ้า เดี๋ยวเย็นๆเดี๋ยวเราไปเล่นน้ำที่หาดกัน โอเคนะคะ
ค่ะบ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะจะเกิดที่ขอบ๊ายบาย
ค่ะ